โอเคเดี๋ยวมาดูปูนซีเมนต์ไทยกันบ้างเมื่อวานคนเห็น earning ออกมาเนี่ย ก็แอบ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่า earning ก็ต่ำกว่าตลาดคาดสัก 5-6% อ่ะเชิญเลยครับอัง
โอเคครับ ปูนซีเมนต์ไทยประกาศงบออกมา
ครับ
3,700 ล้านนะครับ
ครับ
ตัวนี้เองเนี่ยใช่อย่างที่พี่เอสพูดว่ามันอาจจะดูต่ำๆกว่าตัวเลขที่ตลาดประเมินแต่ว่าผมขออนุญาต
ครับ
ถือซะว่ามันใกล้เคียงแล้วกันเพราะว่ามันยังบวกลบไม่เกิน 5% นะครับก็
อืมครับ
ตรงนี้เองเนี่ยโทนที่มันต่ำกว่าที่เราคาดเล็กน้อยเนี่ยมันมาจากส่วนแบ่งกำไรนะครับ ที่ต่ำกว่าคาดนะซึ่งเรามองว่าในส่วน core business จริงๆซีเมนต์แล้วก็ปิโตรเคมีที่เป็นโรงของปูนใหญ่จริงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าใกล้เคียงคาดก็ยังไม่ได้concern มากนะครับ ในส่วนของภาพกำไร 3,700 เนี่ยเป็นลดลง year on year ฟื้น Q on Q ภาพ year on year ยังเหมือนเดิมนะถูกฉุดจากธุรกิจปิโตรเคมีตอนนี้ปิโตรเคมียังถูก oversupply อยู่นะครับก็ฉุด spread ทำให้กำไรเทียบ year on year เนี่ยดูไม่ค่อยดีนะแต่ว่าถ้ามาดู Q on Q เนี่ยจะเห็นว่าเริ่มฟื้นตัวได้แล้วนะครับตอนนี้ ปูนใหญ่เริ่มกลับมา run โรงโอเลฟินเต็มไตรมาสแล้วก็ทำให้ปริมาณขายฟื้นตัวนะครับแล้วก็spread ของ PVC ก็ดีขึ้นเพราะว่าไอตัว feedstock ที่เคยต้นทุนสูงผิดปกติในไตรมาสที่1เนี่ยเพราะว่า supply ในตลาดมันหายไปจากตะวันออกกลางเขามีปิด โรงผลิตเนี่ยตอนนี้มันกลับมาแล้วนะก็เลยทำให้spread เนี่ยฟื้นได้นะครับแล้วยัง on ต่อในช่วงไตรมาส3ไตรมาส4นะครับ เพราะฉะนั้นมาสู่ภาพ second half ภาพ second half ของปูนใหญ่เนี่ย เรามองว่ากำไรยังอยู่ในระดับที่ดีนะครับ โตได้ year on year นะครับแต่ว่าถ้ามองกันแบบ half on half ก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าช่วง second half มันต้องยอมรับว่าไตรมาส3มันคือ low season มันมีเรื่องหน้าฝนนะเป็น low season ของทั้งซีเมนต์ทั้ง PVC ที่พูดเมื่อกี้เลยเพราะว่า PVC ก็ใช้ในการก่อสร้างนะครับเพราะหน้าฝนเขาจะไม่ค่อยก่อสร้างเท่าไหร่ เลยดูเหมือนแบบถ้ามองกัน half on half อาจจะดูไม่น่าตื่นเต้นแต่ว่าถ้า year on year จริงก็ยังเห็นภาพฟื้นตัวนะครับ ปูนใหญ่ยังคงคำแนะนำ trading buy นะครับที่ target price ปี 25 เรา roll over ไปที่290 บาทต่อหุ้น เรายังคงมุมมองเดิมว่ารอโครงการลองซอนโปรเจกต์ COD ตามเป้าก่อน นะครับให้มันประกาศ COD ตามเป้าไปเลยแล้วค่อยเข้ามาเก็งกำไรการฟื้นในปี 2025-2026 ที่เข้าสู่cycle ที่ supply ใหม่ของปิโตรเคมีเนี่ยจะเข้ามาลดลงแล้วนะครับแล้วทำให้ oversupply ลดลง spread ฟื้นตัวได้นะครับรวมถึงปริมาณขายลองซอนเนี่ย ที่เข้ามาเริ่มเข้ามาเนี่ยก็จะหนุนให้ปริมาณขายเติบโตด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับปูนใหญ่ครับ
ครับ <coughs> ก็ชัดเจนนะครับว่าปูนซีเมนต์ไทยเองก็ภาพรวม earning ก็ยัง drop year on year นะครับ ทิศทางการฟื้นตัวของธุรกิจปิโตรเคมีก็ ยังไม่ได้ฟื้นเร็วมากเนาะนะอังแล้วก็ครึ่งหลังเองถ้าถามว่าจุดลุ้นคืออะไรก็คือภาคของตัว
ครับ
ทิศทางงบประมาณภาครัฐเนี่ยนะครับถ้ามันเร่งขึ้นการก่อสร้างภาคอสังหาก็อาจจะเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับ จ <coughs> ริงๆแอบดู valuation เมื่อกี้นะครับ ถ้าไปดู price to value เนี่ยโอ้โหปูนซีเมนต์ไทยตอนนี้ลงมาที่ 0.7 เท่าปลายๆ นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเทรดกันอย่างน้อยๆเนี่ย1เท่า2เท่านะครับแต่พอมาดูPE
อ่า
ที่เป็น trailing นะครับ earning 4 quarter ย้อนหลังก็ชัดเจนว่า earning ทำได้ไม่ดีนะครับทำให้ตอนนี้ก็เทรดที่ PE ค่อนข้างสูงนะถ้าดู earning ในช่วงที่มันแย่ๆนะครับ PE เกือบ20 เท่า จริง average PE เวลาเขาเทรดก็ 10-12 เท่านะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ย <coughs> เราต้องมานั่งช่วยกันคิดเรื่องหนึ่งว่าถ้าจะลงทุนปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย ตรงนี้คือจุดพลิกกลับหรือยัง จุดพลิกกลับของ earning ที่จะเร่งขึ้นนะครับเพราะตลาดเองมองไปข้างหน้านะครับซึ่งกีอังก็ให้ได้เรียนไปว่าอาจจะต้องรอลองซ้อนนิดนึงถ้าจะลงทุนยาวๆนะครับแต่ตรงนี้ด้วยความที่ valuation ถูกแล้ว price in เรื่องร้ายๆมามากแล้วครึ่งหลังเองเนี่ยคาดหวัง ภาพตัวการลงทุนภาครัฐที่อาจจะเร่งขึ้นมาได้บ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่แบ่งไม้ซื้อกันใครที่ชอบหุ้นที่ มี ESG score สูงๆนะครับกระแสเงินสดมั่นคงปันผลตอนนี้ยิวเท่าไหร่อัง ปูนซีเมนต์ไทย
ประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลออกมาอยู่ประมาณ 1%ครับ
ครับ ครับโอ้ยิว 1% นี่เป็น interim ถูกไหม
ใช่ครับเป็น interim ก็ถ้ามองเป็นภาพทั้งปีก็ยิวอาจจะอยู่ประมาณ3%ครับ
เป็น interim ครับก็ยิวสัก 3% นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบปูนซีเมนต์ไทยนะครับผมต้องให้นิดนึงเพราะเป็นหุ้นใหญ่ <coughs> ต้องมีจุดบริหารความเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงซื้อเพราะว่า earning ก็ค่อยๆ improve นะครับมันยังไม่ได้เร่งตัวมากนัก ก็220ไม่ควรย่อหลุดนะครับแล้วก็ด้านบนก็246ถ้าผ่านได้ระยะสั้นก็จะเป็นขาปุนะครับ